สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ข่าวด่วนแอนโทนีกอร์ดอนอยากย้ายไปลิเวอร์พูลคุยสาริกาดงขอขึ้นบัญชีย้ายทีมแล้ว ใจลอยกลับไปยังถิ่นแอนฟิลด์แล้ว ล่าสุดนะครับลูกเอ็ดเวิร์ดนักข่าวสายสาริกาดงจาก เดอะ เดลี่เทเลกราฟได้ออกมายืนยันว่าตอนนี้แอนโทนีกอร์ดอนต้องการย้ายไปยังสโมสรลิเวอร์พูลแล้วในเวลานี้กอร์ดอนมีความกระตือรือร้นอย่างยิ่งที่จะย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์ที่สโมสรในฝันตั้งแต่เด็กของเขาหลังจากที่เขารู้แล้วว่าหงแดงนั้นกำลังมีความสนใจและต้องการตัวเขาไปร่วมทีมเป็นอย่างมากตอนนี้ในหัวของกอร์ดอนกำลังยุ่งวุ่นวายเพราะคิดว่าเขามีโอกาสที่จะย้ายไปร่วมทีมกับสโมสรที่เขาฝันถึงมาตลอดตั้งแต่วัยเด็กแล้ว ล่าสุดลุคเอ็ดเวิร์ดนักข่าวจากเดอะเทเลกราฟรายงานมาว่าแอนโทนีกอร์ดอนปีกดาวรุ่งของนิวคาสเซิลมีความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลสโมสรในฝันตั้งแต่วัยเด็กโดยแหล่งข่าวระบุว่ากอร์ดอนรู้สึกตื่นเต้นและสนใจเป็นอย่างมากกับข้อเสนอจากลิเวอร์พูล โดยก่อนหน้านี้กอร์ดอนก็คิดว่าการย้ายทีมจะเกิดขึ้นได้จริงแต่การเจรจาระหว่างสองสโมสรกลับไม่สำเร็จแม้ดีลนี้จะดูเหมือนจะจบลงแล้วแต่ก็ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของกอร์ดอนอย่างมากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองกังวลเกี่ยวกับสภาพจิตใจของนักเตะก่อนที่จะกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมปรีซีซั่นหลังจบศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ สถานการณ์นี้ทำให้เกิดความกังวลว่ากอร์ดอนอาจจะปฏิเสธการฝึกซ้อมกับทีมอีกครั้งเหมือนกับที่เคยทำเมื่อครั้งอดีตที่ต้องการย้ายจากเอเวอร์ตันมายังนิวคาสเซิลซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกครั้งจะไม่เป็นผลดีต่อทั้งนักเตะและสโมสรล่าสุดมีรายงานมาว่ากอร์ดอนได้แจ้งกับนิวคาสเซิลว่าต้องการย้ายทีมและขอให้สโมสรพิจารณาข้อเสนอจากลิเวอร์พูลอย่างจริงจังโดยเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะฮะท่านผู้ชมโอ้โหสุดๆไปเลยนะฮะลุ้นกันสุดๆไปเลยนะฮะสำหรับดีลนี้ หงแดงได้ตั้งค่าตัวสองดาวรุ่งฟานเดเบิร์กมอร์ตันคนละยี่สิบล้านปอนด์นะครับเจมเพียนะครับนักข่าวชื่อดังจากเดอะแอตแลนติกรายงานมาว่า ลิเวอร์พูลได้ตั้งค่าตัวของสองดาวรุ่งอย่างเชฟฟานเดเบิร์กและไทเลอร์มอร์ตันเอาไว้ที่ยี่สิบล้านปอนด์ประมาณแปดร้อยแปดสิบล้านบาทเท่ากันนะครับ อย่างไรก็ตามอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลยังต้องการประเมินผลงานของทุกคู่ในช่วงปรีซีซั่นก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจอนาคตของพวกเขา สำหรับไทเลอร์มอร์ตันกองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษกำลังเป็นที่สนใจของอาบาเลซิกทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันขณะที่เชฟฟานเดเบิร์กปากกำลังชาวฮอลแลนด์ก็ต้องการย้ายกลับไปร่วมทีมไมศูนย์ห้าต้นสังกัดเก่าที่เขาเคยถูกยืมตัวไปเล่นเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับหากทั้งสองคนสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงปรีซีซั่นก็อาจจะได้รับโอกาสลงสนามสู่ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเหมือนกับคอนเนอร์บลัสลีย์และจาเรลคอนซาสองดาวรุ่งที่แจ้งเกิดได้ในฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะ แกรี่ ลินิเกอร์กับแกรี่ เนวิลงงเป็นไก่ตาแตกที่แกเรต เซาเกตไม่ยอมส่งเทนต์อเล็กซานเดอร์โนลงสนามเจอกับสโลวาเกีย ทีมชาติอังกฤษเกือบไปไม่ถึงฝั่งฝันนะฮะในรอบก่อนรองชนะเลิศในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ โชคดีที่ได้จูดเบลลิงแฮมยิงตีเสมอในช่วงท้ายเกมในนาทีที่ เก้าสิบห้า แล้วเป็นแฮร์รี่เคนซัดปิดท้ายในช่วงต่อเวลาพิเศษ อังกฤษพลิกกลับมาเข้ารอบได้อย่างหวุดหวิดแต่อังกฤษก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ยับเรื่องฟอร์มการเล่นสุดห่วย ระหว่างเกมนะครับเนวิลบอกว่างงมากที่แกเรตเกตไม่ยอมเปลี่ยนตัวตอนอังกฤษกำลังจะโดนสอยและบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นมากที่ไม่ส่งเทนส์อเล็กซานเดอร์โนลงมาช่วยเกมรุกส่วนแกรี่ ลินิเกอร์ก็คิดว่าอเล็กซานเดอร์โนน่าจะได้ลงเล่นตั้งแต่ครึ่งหลังแล้ว ลินิเกอร์ให้สัมภาษณ์กับ The Rest is Football Podcast ไว้ว่า รู้ว่าสุดท้ายเราก็ชนะไม่เปลี่ยนตัวแล้วมัน work แต่แบบเหลือ ยี่สิบ นาทีตามอยู่ หนึ่งศูนย์ ต้องเจอทีมตั้งรับไม่ส่งเทนลงแทนคลายวอลเกอร์นี่มันแปลกมากนะเพราะคุณภาพของเขาในการจ่ายบอลการเปิดบอลจากเทนนั้นมันสุดๆเกมนี้โคตรต้องการเขาเลยส่วนแกรี่ เนวิลก็ให้สัมภาษณ์กับ ไอ ที วี ว่าเทนส์อเล็กซานเดอร์โนไม่ได้ลงเล่นในเกมแบบนี้คือพลาดมากเอาคลายวอลเกอร์กับทิปเปียเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาตอนระบุไม่ได้นะเว้ยนี่มันแบ็กขวาหรือฟูลแบ็กที่เก่งที่สุดเท่าที่ประเทศนี้เคยมีมาเลยนะต้องส่งลงดิ สุดท้ายเซาเกตเลือกใช้คายวอลเกอร์ต่อไปก็ถือว่า work อยู่เพราะวอลเกอร์มีส่วนช่วยตอนอังกฤษได้ประตูตีเสมอแต่เซาเกตก็โดนถามเยอะอยู่ดีเรื่องที่เลือกตัวผู้เล่นกับไม่ค่อยเปลี่ยนตัว เซาเกตเปลี่ยนตัวแค่คนเดียวจากเกมที่เสมอกับสโลวาเกียแล้วยังไม่ยอมเอาตัวหลักอย่างเบลลิงแฮม ฮาริเคน โฟเดน ชาก้าออกทั้งทั้งที่เล่นไม่ออกแล้วรอจน แปดสิบสี่ นาทีถึงเปลี่ยนตัวคนที่สองแล้ว เก้าสิบสี่ นาทีถึงเปลี่ยนคนที่สามสโลวาเกียขึ้นนำในนาทีที่ห้าจากอีวานชรานส์แถมเกือบได้ลูกที่สองด้วยจากเดวิดสเตเรสโฟเดนยิงเข้าไปก่อนนั้นแล้วแต่ล้ำหน้าดีคันไรยิงจนเสาแฮร์รี่เคนมงจนจ่อไม่เข้า อาร์เนอร์สล็อตเตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับลิเวอร์พูลในวันศุกร์นี้ แฟนๆลิเวอร์พูลเตรียมพบกับอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรในงานแถลงข่าวเปิดตัวที่จะจัดขึ้นเช้าวันศุกร์นี้ณศูนย์ฝึกซ้อม แอคซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์และจากการคาดการณ์และข่าวลือมากมายในที่สุดสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ประกาศแต่งตั้งอาร์เนอร์สล็อตเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของทีมอย่างเป็นทางการโดยสล็อตจะเข้ามาทำหน้าที่ต่อจากเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมคนเก่าที่สร้างตำนานให้กับสโมสรมาอย่างยาวนานงานแถลงข่าววันศุกร์นี้จะเป็นโอกาสแรกที่สล็อตจะได้พบปะกับสื่อมวลชนและแฟนบอลอย่างเป็นทางการซึ่งคาดการณ์ว่าเขาจะพูดถึงวิสัยทัศน์แผนการทำทีมและความคาดหวังในการนำพาลิเวอร์พูลไปสู่ความสำเร็จในอนาคตนอกจากนี้สล็อตยังมีกำหนดที่จะพบปะกับนักเตะและทีมงานของลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกในวันเดียวกันเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง การเข้ามาของสล็อตถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของลิเวอร์พูลและเป็นที่จับตามองของแฟนบอลทั่วโลกถึงทิศทางและสไตล์การทำทีมของเขาซึ่งจะแตกต่างจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปหรือไม่ โยชูคิมมิชอยากย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกแม้ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลอยากจะได้ตัวแต่ในใจคิมมิชมีทีมในฝันอยู่แล้วนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีเป๊ป กัวเดล่าคุมทีมอยู่นั่นเอง ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลแข่งกันล่าตัวโยชูคิมมิชแต่ดาวเตะของไบเยิร์นมิวนิกมีตัวเลือกในใจอยู่แล้วโยชูคิมมิชดาวเตะของไบเยิร์นมิวนิกไม่มีความสุขและต้องการย้ายทีมโดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนหลังจากจบศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็คือการไปร่วมทีมแมนซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กัวเดียล่า ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลต่างก็ตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าสนใจคว้าตัวนักเตะทีมชาติเยอรมนีคนนี้ เช่นเดียวกับกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตที่ต้องการเซ็นสัญญากับคิมมิชเพื่อเป็นการประกาศสักดาการเริ่มต้นยุคใหม่ของลิเวอร์พูลทางด้านมิเกลอาร์เตต้าของอาร์เซนอลก็จับตามองสถานการณ์ในมิวนิกอย่างใกล้ชิด เมื่อมองหาโอกาสในการเสริมทัพทางฝั่งขวา ดูว่าทั้งสองทีมในพรีเมียร์ลีกจะหมดสิทธิ์คว้าตัวคิมมิชในวัย ยี่สิบเก้า ปีเมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกแสดงความสนใจอย่างจริงจังคิมมิชกระตือรือร้นที่จะได้ร่วมงานกับเป๊ป กัวเดียล่าอีกครั้งโดยได้แจ้งตัวแทนของเขาว่าต้องการย้ายไปที่เอติฮัดสเตเดียมมากกว่าที่อื่นกุนซือชาวสเปนเคยดึงตัวเขามาจากอาบาริซิกไปไบเยิร์นมิวนิกเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบห้า และนักเตะก็ต้องมาร่วมงานกับเขาอีกครั้งในอังกฤษ ดูว่าเป๊ป กัวล่าเองก็ต้องการร่วมงานกับคิมมิชอีกครั้งเช่นกันความสามารถในการเล่นในทั้งแบ็คขวากองกลางตัวรับหรือวิงแบ็คทำให้เขามีค่าอย่างมากสำหรับทีมของเป๊ป กัวเดียล่า คิมมิชผู้คว้าแชมป์บุนเดสลีกาถึงแปดสมัยและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับไบเยิร์นมิวนิกปฏิเสธที่จะต่อสัญญาใหม่มาโดยตลอดเนื่องจากเขาต้องการความท้าทายใหม่ๆและทีมยักษ์ใหญ่จากเยอรมันซึ่งแต่งตั้งแวงซองกอมปานีเป็นโค้ชคนใหม่เมื่อเดือนที่แล้วก็ยอมรับถึงความพ่ายแพ้ในการโน้มน้าวให้คิมมิชอยู่ต่อโดยสัญญาที่เหลือเพียงแค่ปีเดียวไบเยิร์นมิวนิกไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องขายเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ในราคาที่ค่อนข้างถูกก็คือ สามสิบ ล้านปอนด์หรือเสี่ยงที่จะเสียเข้าไปแบบฟรีๆในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้านี้บาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดก็สนใจเช่นกันแต่รู้ดีว่าแมนซิตี้คือจุดหมายปลายทางที่คิมมิชต้องการด้วยแรงดึงดูดของเป๊ป กัวเดียล่าผู้พาทีมประสบความสำเร็จอย่างมาก ด่วนฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันแอนโทนี กอร์ดอนใจลอยมาอยู่กับลิเวอร์พูลเป็นที่เล่าลอยแล้วแต่การเจรจาของทั้งสองฝ่ายยังเป็นเรื่องที่ซับซ้อน ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังชาวอิตาลีก็ได้มารายงานข่าวล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับการย้ายทีมของลิเวอร์พูลกับทางด้านของแอนโทนี กอร์ดอนสตาร์ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดวันนี้ตอนนี้ตัวของนักเตะรายนี้มีความรู้สึกดีใจแบบสุดๆที่กำลังมีโอกาสได้ย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพราะเป็นสโมสรในวัยเด็กของเขาและคือความก้าวหน้าในอาชีพการแข่งขันของตัวเขาเป็นอย่างมาก แต่สำหรับในตอนนี้สถานการณ์ของแอนโทนี กอร์ดอนยังคงมีความไม่ชัดเจนเพราะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะพยายามทำทุกวิถีทางที่จะรั้งตัวนักเตะรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปได้นานที่สุด ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้พูดเรื่องนี้ในรายการ The Daily Betfair โดยยืนยันว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังมีปัญหาหลายอย่างที่น่าปวดหัวสำหรับดีลการย้ายทีมของแอนโทนี กอร์ดอนโดยอุปสรรคนั้นก็คือราคาของนักเตะที่มีราคาแพงจนเกินไปที่ลิเวอร์พูลจะสามารถจ่ายได้และนิวคาสเซิลนั้นก็ไม่เต็มใจที่จะปล่อยตัวผู้เล่นรายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใด สิ่งที่ผมได้ยินมาระหว่างลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลนั้นมันไม่เคยใกล้เคียงเลยที่จะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นพวกเขาแค่คุยกันตามปกติ มีการแลกเปลี่ยนหรือข้อเสนอที่เป็นไปได้แต่ลิเวอร์พูลก็ยังไม่เคยยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในดีลนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวแน่นอนว่ามันดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลนั้นพยายามที่จะเข้าใกล้แต่พวกเขาก็ยังไม่ได้เข้าใกล้ในดีลนี้เลยแม้แต่น้อย สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มีความซับซ้อนมากที่สุดก็คือข้อแลกเปลี่ยนในเรื่องของนักเตะนั่นก็เพราะว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั้นต้องการอยากจะได้ตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งของลิเวอร์พูลนั่นคือจาเรลคอนซาซึ่งเป็นหนึ่งในข้อเสนอในดีลนี้แต่ลิเวอร์พูลก็ได้ตอบปฏิเสธไปแล้วเพราะเป็นผู้เล่นที่พวกเขาหวงแหนดังนั้นมันจึงทำให้ดีลนี้ยังไม่มีความคืบหน้า ในขณะที่ทางด้านของแอนโทนี กอร์ดอนนั้นมันชัดเจนมากแล้วว่าตัวของนักเตะรายนี้กำลังดีใจแบบสุดๆที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงและมีโอกาสย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสโมสรที่เขาตามเชียร์ตั้งแต่วัยเด็ก แอนโทนี กอร์ดอนกระตือรือร้นที่จะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลแต่นิวคาสเซิลก็ยืนยันว่าทั้งแอนโทนี กอร์ดอนและอเล็กซานเดอร์ อิชักจะยังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมนิวคาสเซิลในฤดูกาลหน้าดังนั้นลิเวอร์พูลจะต้องมีข้อเสนอที่ดีจริงๆเท่านั้นถึงจะทำให้ดีลการย้ายทีมของแอนโทนี กอร์ดอนในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ ส่วนทางด้านของลุค เอ็ดเวิร์ดจากเดอะเทเลกราฟก็ยืนยันคำพูดเดียวกันกับของฟาบริซิโอ โรมาโนว่าแอนโทนี กอร์ดอนนั้นต้องการย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเขาเคยก่อปัญหากับเอเวอร์ตันด้วยการปฏิเสธไม่ยอมลงซ้อมกับต้นสกัดจนทำให้ถูกเอเวอร์ตันขายให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในที่สุดและมันก็มีความเป็นไปได้ที่ตัวของนักเตะรายนี้จะออกมาประท้วงที่รุนแรงอีกครั้งกับนิวคาสเซิลเพื่อได้ย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลตามที่ตัวเขานั้นต้องการ แต่อย่างไรก็ตามข่าวที่แอนโทนี กอร์ดอนต้องการย้ายไปร่วมทีมนั้นมันคือเรื่องจริงนะฮะ ต้องติดตามและจับตาเดี๋ยวนี้กันให้สุดๆเลยล่ะครับนักเตะอยากย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนะฮะถือว่าเป็นข่าวดี เอเจนต์ของมานูเอล อูกาเตยืนยันว่าลิเวอร์พูลได้ติดต่อมาหาพวกเขาตั้งหลายครั้งและตัวนักเตะกำลังลังเลเรื่องการย้ายทีม สโมสรลิเวอร์พูลณตอนนี้นะครับที่ตกเป็นข่าวว่ากำลังมองหาการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับเข้าสู่ทีมเพิ่มเติมอย่างน้อยอีกหนึ่งรายในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่ณตอนนี้ทีมหงส์แดงมีเพียงแค่วาตารุเอนโดเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่เป็นกองกลางตัวรับในทีมชุดใหญ่และก็ดูเหมือนว่าตัวของเอนโดนั้นก็ไม่ติดขัดอะไรถ้าหากลิเวอร์พูลจะคว้าตัวผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมเพิ่มเติม และเข้ามาสลับสับเปลี่ยนกันลงสนามในตำแหน่งกองกลางตัวรับกับเขาในอนาคต โดยตามรายงานล่าสุดนั้นระบุว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลกำลังเตรียมความพร้อมที่จะแข่งขันแย่งชิงตัวมานูเอล อูกาเตกองกลางฟอร์มฮอตชาวอุรุกวัยแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีข่าวว่ากำลังจับจ้องเดนิวการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้อย่างใกล้ชิด หลังจากที่ณตอนนี้มานูเอล อูกาเตนั้นกำลังโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างร้อนแรงในศึกโกปาอเมริกาโดยตัวของอูกาเตนั้นถูกส่งลงเล่นครบทุกนาทีในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้และด้วยฟอร์มการเล่นของผู้เล่นรายนี้เองก็ทำให้ทางด้านของเอริก เทนฮากได้แจ้งกับเซอร์จิม เรดคลิฟว่าจะต้องคว้าตัวกองกลางตัวรับรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้โดยเร็วที่สุด แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีข่าวใหญ่ล่าสุดที่ถูกตีออกมาเมื่อวานนี้ว่าฮอเก้ซิจานส์ซึ่งเป็นเอเจนต์ส่วนตัวของโมนูเอล อูกาเตนั้นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านโอโจโกโดยระบุว่า ลิเวอร์พูลนะเหรอมีการเจรจาพูดคุยกันมานานแล้วหลายครั้งพวกเขายืนยันว่าชื่นชอบในตัวของอูกาเตเป็นอย่างมากและอยากจะได้ตัวไปร่วมทีมแม้ว่าที่ผ่านมาเราจะมีการพูดคุยกันอย่างมากมายแต่ก็ไม่ใช่ลิเวอร์พูลเท่านั้นที่ผมกำลังมีการพูดคุยอยู่ด้วยนะตอนนี้ ต้องเรียนกันตามตรงว่ามีหลายสโมสรชื่อดังติดต่อมาที่ตัวของผมเช่นเดียวกันแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อเสนออย่างเป็นทางการใดๆยื่นมาที่ตัวของผม และคงจะต้องรอให้อูกาเตเสร็จสิ้นภารกิจการรับใช้ทีมชาติอุรุกวัยไปก่อนความชัดเจนในเรื่องนี้ถึงจะมีมากยิ่งขึ้น มันชัดเจนมากๆว่าอูกาเตนั้นกำลังตัดสินใจย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์แมงและสถานการณ์การย้ายทีมของเขานั้นก็กำลังจะคลี่คลายในเร็วๆนี้ลิเวอร์พูลกำลังเป็นทีมคู่แข่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดี๋ยวนี้อย่างไม่ต้องสงสัยและลิเวอร์พูลก็เคยพยายามคว้าตัวอูกาเตมาแล้วในช่วงก่อนหน้านี้ที่ฟามิโยย้ายออกจากทีมไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม แต่ในตอนนั้นนะครับอูกาเตเลือกที่จะย้ายซบปารีสแซงต์แชร์แมงมากกว่าเพราะลิเวอร์พูลไม่ได้จริงจังในเดียวกันในทีมของตัวเขาเท่าไหร่นักแล้วสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลก็ไปคว้าตัววาตูร์เอนโดอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลและไรอันสกาเฟนแบกเข้าสู่ทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ทำให้เดียวกันย้ายทีมของโมเนลอูกาเตนั้นไม่เกิดขึ้นแต่สำหรับช่วงตลาดซัมเมอร์ปีนี้ลิเวอร์พูลได้กลับมาให้ความสนใจในตัวของมานูเอลอูกาเตอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นต้องมารอลุ้นกันว่าลิเวอร์พูลจะไปได้ไกลในดีลนี้จนถึงขั้นปิดดีลนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมได้หรือไม่ ด่วนโชเซ่มูรินโญ่ต้องการคว้าตัวดาร์วินนูเยสไปเป็นกองหน้าคนใหม่ที่สโมสรเฟเนบาเช่และได้ติดต่อกับเอเย่นนูนเยสเป็นที่เรียบร้อยแล้วว้ายเจ้าก็เฮ็ดจังสี่มีรายงานอัปเดตข่าวใหญ่นะฮะเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจากสื่อฝั่งตุรกีเมื่อมีรายงานมาว่าสโมสรเฟเนบาเช่ที่มีโชเซ่มูรินโญ่เป็นผู้จัดการทีมอยู่นั้นกำลังตกเป็นข่าวลือว่าต้องการที่จะคว้าตัวดาร์วินนูนเยสส่วนหน้าหมายเลขเก้าของลิเวอร์พูลให้ได้ย้ายไปค้าแข้งในลีกตุรกีในฤดูกาลหน้าให้ได้หลังจากที่ตัวของโชเซ่มูรินโญ่ประทับใจในตัวของศูนย์หน้าทีมชาติอุรุกวัยรายนี้เป็นอย่างมากและได้แจ้งกับสโมสรต้นสังกัดไปแล้วว่าให้ใช้ความพยายามในการคว้าตัวดาร์วินนูนเยสเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ โดยตามรายงานข่าวล่าสุดจากทางด้านของอันยัสปอร์สื่อชื่อดังในตุรกีก็ได้ออกมาตีข่าวว่าในตอนนี้ทางด้านของโชเซ่มูรินโญ่ได้แจ้งไปยังซูเปอร์เอเย่นเฮอร์เก้เมนเดสว่าให้ใช้ความพยายามเจรจาพูดคุยและพาตัวดาร์วินเยสมาค้าแข่งกับเฟเนบาเช่ในฤดูกาลหน้าให้ได้และณตอนนี้เอเย่นคนดังกล่าวนี้ก็ได้เริ่มต้นเจรจากับตัวแทนของดาร์วินนูเยสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วย โดยสื่อรายนี้ยืนยันว่าการเจรจาพูดคุยกับตัวแทนของเฟเนบาเช่และดาร์วินนูเยสนั้นได้มีการเจรจาพูดคุยกันมาสักพักใหญ่แล้ว ตั้งแต่ช่วงที่ดาร์วินนูเยสมีปัญหากับแฟนบอลลิเวอร์พูลและได้ทำการลบภาพใน ไอ จี ที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลทั้งหมดทิ้งไปแต่ที่ไม่เคยมีข่าวออกมานั้นก็เพราะว่าการเจรจาในช่วงที่ผ่านมานั้นคือการเจรจาที่เป็นความลับและสาเหตุที่ทำให้ข่าวนี้ถูกเปิดเผยออกมานั้นก็เพราะว่าเฮอร์เก้เมนเดสได้ขอข้อมูลการย้ายทีมของดาร์วินนูเยสไปที่ลิเวอร์พูลโดยตรงทำให้ได้ทราบว่าเอเย่นของทั้งสองฝ่ายนั้นได้มีการเจรจากันแบบลับหลังที่ลิเวอร์พูลไม่รู้เรื่องในช่วงที่ผ่านมานั่นเอง โดยณตอนนี้นะครับเฟเนบาเช่นั้นก็ได้แสดงความชัดเจนออกมาแล้วว่าต้องการคว้าตัวดาร์วินนูเยสเข้าสู่ทีมให้ได้หลังจากที่พวกเขาเพิ่งจะแยกทางกับมิซี่บาซัวยี่ ไปเมื่อช่วงหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาเพราะหมดสัญญาซึ่งทางด้านของเฟเนบาเช่นั้นมองว่าดาร์วินนูเยสนั้นคือผู้เล่นที่มีความเหมาะสมที่จะก้าวเข้ามาเป็นศูนย์หน้าของทีมคนใหม่ในฤดูกาลหน้า แต่ที่นั้นเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะไม่มีทางขายดาร์วินนูเยสออกจากทีมไปอย่างแน่นอนเพราะมองว่ากองหน้าทีมชาติอุรุกวัยรายนี้กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มเล่นที่ร้อนแรงแถมตัวของนูนเยสก็ยังเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด และที่สำคัญลิเวอร์พูลก็คว้าตัวดาร์วินนูเยสมาจากเบนฟิก้าในราคาที่สูงถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อ สอง ปีก่อนดังนั้นลิเวอร์พูลคงจะไม่มีทางขายผู้เล่นรายนี้ออกจากทีมไปในราคาที่ขาดทุนอย่างแน่นอนดังนั้นค่าตัวของดาร์วินนูเยสนั้นอาจจะทะลุหลัก หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ได้แบบสบายๆและก็เชื่อได้ว่าเฟเนบาเช่คงจะไม่มีทางยอมจ่ายค่าตัวระดับสูงกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ในดีลนี้อย่างแน่นอนนะฮะ ลิเวอร์พูลมีแผนแนบกองหลังสำรองหวังเซ็นกอร์ดอนอีกรอบ ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเพิ่งปฏิเสธข้อเสนอของนิวคาสเซิลที่จะขอแลกจาเรลคอนซากับแอนโทนีกอร์ดอนแต่ตอนนี้พวกเขามีแผนการใหม่อีกครั้งแล้ว มีรายงานว่าลิเวอร์พูลมีแผนที่จะใช้โจโกเมสกองหลังสารพัดประโยชน์ในการแนบเป็นข้อเสนอให้กับนิวคาสเซิลคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกเพื่อแลกตัวกับแอนโทนีกอร์ดอนปีกตัวเก่งในตลาดสมัยนี้ หงส์แดงนะครับเพิ่งปฏิเสธการแลกตัวกับจาเรลคอนซาเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งฝีเท้าดีกับทีมสาลิกาดงเนื่องจากพวกเขามองว่านักเตะรายนี้คืออนาคตของทีมและต้องการให้อาร์เนอร์สล็อตเก็บไว้ใช้งานต่อไป โดยรายงานจากเทเลกราฟแจ้งว่าลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจกอร์ดอนเหมือนเดิมและพวกเขามีแผนที่จะแนบเอาโจโกเมสไปเป็นข้อเสนอเพื่อให้นิวคาสเซิลพิจารณารอบใหม่นี้อีกด้วย โดยปีกในวัย ยี่สิบสาม ปีนะฮะแสดงความต้องการย้ายไปเล่นกับลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนเนื่องจากเจ้าตัวถือเป็นแฟนบอลตัวยงของหงส์แดงแม้จะเริ่มค้าแข่งกับเอเวอร์ตันเพื่อนร่วมเมืองก็ตามยังไม่มีการเปิดเผยเรื่องค่าตัวของกอร์ดอนแต่อย่างใดแต่ก็เชื่อได้ว่าทางเดอะแม็กพายนิวคาสเซิลจะต้องการเงินจำนวน สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อรักษาสถานภาพการเงินที่กำลังโดนทางพรีเมียร์ลีกจับจ้องอย่างหนักในเวลานี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สองกรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ